ค่ะหนูก็ขอขอบคุณสิ่งแรกก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเลยเด้อค่ะเด้อขอบคุณบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งทุกหลังนะคะ ที่ซอยโหวตให้หล่า ได้รางวัลนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการทุกคน ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลัง แล้วก็ สิ่งที่หล่าอยาก บอกก็คือขอขอบคุณพ่อโจเด้อจ้าเด้อที่มอบโอกาสให้หนูเนาะค่ะถ้าบ่มีพ่อก็บ่มีหล้าในมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นะครับ วันนี้ มาพบกับช่อง ผู้บ่าวฟังลำ พลังเงียบ Official นะครับเนาะ ก็ วันนี้ มีข่าวนะ จากทางเพจ Facebook ของคมชัดลึกอวอร์ด นะครับ เกี่ยวกับการ เสนอชื่อในส่วนของรางวัล ประเภทยอดเยี่ยม นะครับเนาะ ก็เลยเป็นที่ฮือฮา ในวงการ ลูกทุ่งนะครับในวงการเพลง ซึ่ง ใต้คอมเมนต์ ของ โพสต์นี้นะครับ ก็ได้มี FC ของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือ FC พ่อพ่อแม่แม่ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับคอมเมนต์ เยอะจริงๆนะครับจนแทบว่า ภาษาเราเรียกกันเป็นภาษาเขาเรียกว่าคอมเมนต์แตกนะครับเป็นเสียงเดียวกันก็คือ ส่วนของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นะครับ ก็รอดูกันนะครับเนาะว่าจะมีรายชื่อ เข้าไปชิงในส่วนของสาขาไหนนะครับ เท้าความไปนะครับ เมื่อวันที่ 27 กันยายน 2566 นะครับ เมื่อปีที่แล้ว น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ได้รับรางวัล จากคมชัดลึกอวอร์ด ด้วยกัน 2 รางวัล นะครับ โดยรางวัล แรก ก็คือ รางวัล ศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมนะครับ โดยสาขานี้ จะมีกรรมการพิจารณาเป็นคนตัดสินนะครับ ส่วนรางวัลที่2นะครับก็คือ รางวัล ลูกทุ่งหมอลำ ขวัญใจมหาชน นะครับ ในส่วนของรางวัลที่2เนี่ยมันเป็นรางวัลประเภทขวัญใจมหาชน เมื่อมันเป็นรางวัลขวัญใจมหาชน เขาก็จะ เอาผลโหวต ของ บรรดา FC แฟนคลับ หรือ ทางโซเชียลนะครับเป็นหลัก นะครับ ก็ปรากฏว่านะครับน้องอุ๋งอิ๋งได้รับมา2รางวัล นะครับ แต่ในส่วนของรางวัล มหาชน ทาง รายการเขาจะไม่แจ้งศิลปินนะครับเขาจะไม่แจ้งล่วงหน้าก็คือให้ศิลปินไปลุ้นที่หน้างานนะครับแต่ในส่วนของรางวัลยอดเยี่ยมเขาก็จะบอก ศิลปินเพื่อที่ศิลปินจะได้เตรียมตัวมารับรางวัล นะครับ ก็บรรยากาศในวันนั้น เป็นไปด้วยความ ภูมิใจความยินดีนะครับ แล้วก็ อีกอย่าง ที่ผมจะเล่า นะ ในส่วนของรางวัลประเภท ศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม นะครับ ในปีที่แล้ว น้องอุ๋งอิ๋งมีชื่อเข้าชิงโดยมี ผู้ร่วมชิงอยู่5คน นะครับ5คน 5คนเข้าชิง ซึ่งใน5คน ปรากฏว่าน้อง อุ๋งอิ๋งนะครับได้รับรางวัล ซึ่งในรางวัลประเภทนี้ วันนั้นผมก็ดู อยู่นะครับ คนที่จะมาข่มน้องอุ๋งอิ๋งได้ในวันนั้น ก็มีแค่น้อง แอมชนทิชา นะครับ ที่สามารถที่จะพอฟัดเหวี่ยงกันได้นะครับ แต่3คนแรกผม ไม่รู้นะ โดยความจริงเลยก็คือไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะครับแต่ก็คือเป็นศิลปินแต่ไม่รู้ว่าเขาสังกัดค่ายไหนนะครับเนาะ ก็ว่ากันไปมีชื่อเข้าชิงก็แสดงว่า เขาก็จะมีศักยภาพมากพอที่จะมีชื่อมาเข้าชิงได้นะครับ ในส่วนของรางวัลแรกนะครับก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับ ในส่วนของรางวัลที่2รางวัลที่2รางวัล ลูกทุ่ง หมอลำขวัญใจมหาชน นะครับลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน มีชื่อเข้าชิง6คน นะครับ6คนก็ เรียกว่าเป็น ตัว ท็อปของวงการหมอลำเลยนะครับ ไล่ไปตั้งแต่คนแรก เต้าหยองจากระเบียบวาทศิลป์ คนที่สอง นกพงศกร บอสใหญ่แห่งหมอลำเสียงวิหก คนที่สาม น้องไม่ใช่คนที่สามเป็นแพรวพราวแสงทองขออภัยด้วยนะครับหมอลำแพรวพราวแสงทอง คนที่สี่น้องยูกิ ไหทองคำนะครับ ส่วนคนที่ห้าถึงเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ส่วนคนที่หก ก็คือ คุณแอนอรดีนะคุณแอนอรดี ซึ่งไล่มาแล้วทั้ง 6 คน 6 คนที่เข้าชิง คนที่น่ากลัวที่สุดก็คือแอนอรดีครับ แอนอรดีน่ากลัวมาก เพราะว่า 1 ด้วยฐาน FC เยอะ 2 ด้วยความสามารถศักยภาพและประสบการณ์ในการอยู่วงการหมอลำมาเกือบ 20 ปี ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับคนที่อยู่มา 20 ปี กับคนที่เพิ่งเข้าวงการมาแค่ปีกว่าๆหรือ 2 ปี ไม่เกิน 2 ปี ประสบการณ์มันต่างกันครับ ฐานแฟนคลับต่างกันด้วย ฉะนั้นคนที่น่ากลัวในส่วนของหมอลำขวัญใจมหาชนเนี่ยก็คือแอนอรดี แต่สุดท้ายก็ด้วยความแข็งแกร่งของ FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ผลักดันเต็มที่นะครับผลักดันช่วยผลักดันเต็มที่ช่วยเชียร์เต็มที่ทำให้น้องได้รับรางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนไปครอง ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มีชื่อบุคลากรในวงไปชิงและได้รางวัล เป็นครั้งแรกที่มีชื่อคนเข้าไปชิง เป็นครั้งแรกที่มีคนได้รับรางวัลนะครับ ก็แสดงความยินดีกับน้องด้วยนะครับ ก็ท้ายคลิปนี้นะครับเนาะฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับ ช่วยสนับสนุนน้องไปเรื่อยๆนะครับ ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ